สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ้าเป็นใครเอ่ย
สวัสดีครับผมเบสนะครับ เบสนรเทพครับ
วันนี้มาทำอะไรจ้า
วันนี้มีเดินพรมแดงนะครับ ก็แสดงความยินดีกับ นักแสดงทุกท่านด้วยนะครับเรื่องมูรูนี่ เข้าโรงแล้วติดตามด้วย
หนังเป็นยังไงบ้างนะดูแค่ไหน
โอ้ต้องบอกแค่นักแสดงก็บอกว่าน่าดูมากเลย พี่ขวัญมาเล่นด้วยใช่ไหมครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดปังแน่นอนถึงอารมณ์ถึงครบเครื่องแน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่งต้องบอกเลยว่า มีเป็นพระเอกคือชื่อท็อปใช่ไหมแซบเวอร์ไม่อยากจะบอกว่าแอบเมาส์แอบเมาส์อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างหลังนี่
หมอเผาขนมากพระเอกเป็นพระเอก
โอ้ย อุ้ยบอก โอ้แซบแซบมากแซบมาก ดูก่อนใช่น่าดูมากครับมูรูครับผม
สนุกนะดูเพราะว่าพระเอกนะ
สนุกน่าดู <laughs> ลองไปติดตาม ลองไปติดตามเขาดูนะครับเขาแซบไปนะไอ้นะครับ
อันนี้ไม่ดูหนังผีอะไรคือ
ไอ้นะ
ผมใจไม่กลัวหนาวเลย
อ๋อพอดีอากาศมันร้อนครับจริงๆผมก็ใส่มานะฮะแต่ตอนนี้แบบอากาศร้อนผมก็เลยแบบถอดออกดีกว่า
อันนี้เป็นแฟชั่นปกติ
ใช่แฟชั่น
ดูหนัง ดูหนัง ดูหนังอยู่บ้าน
ที่ดูหนังที่บ้านนะครับ ชิว
แล้วผลงานของตัวเองมีอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับก็จะมีซีรีส์นะครับ ฉันคอยเธอ I promise I will come back นะครับ
ดีงามมาก
ดีงามนะครับ
คนก็ไปถ่ายที่นู่น
ใช่ จังหวัดแพร่จังหวัดแพร่ ใช่มีไต้หวันมาเล่นนะคู่แฝดคู่แฝดต้องบอกเลยว่าซีรีส์นี้เอาแฝดมาเล่น ต้องดูคอยดูกันว่า พอแฝดมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกันจะเป็นยังไง โอ้ย
คนทั้งจังหวัดมาเล่นหมดเลยครับแพร่มาเล่นหมดเลย
จังหวัดเขาดี ใช่เราใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะชุมชนคนแพร่น่ารัก
จะได้ดูสักเมื่อไหร่กับเรื่องนี้
น่าจะบอกได้แหละประมาณพฤษภาครับผมประมาณพฤษภานี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หรือตอนนี้ก็ติดตามในช่อง YouTube หรือว่าช่อง Instagram ต่างๆนะครับของ I Promise I Will Come Back ครับ
แล้วของตัวเองติดตามที่ไหนคะ
ของผมก็เป็น Instagram เป็นหลักนะครับนรเทพ เดี๋ยวลืม <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะนรเทพ ใช่ได้นรเทพครับ NORATAPE ครับผม ครับ IG ครับ Instagram
คอนเทนต์กับคุณสกายบ่อย
อ๋อ ใช่ผมมีดูโอดูโอดูโอไปไหนมาไหนชอบไปด้วยกันนะครับ ก็จะทำ reel แล้วก็ทำ TikTok ด้วยกันครับ ชื่อสกายนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้จะทำ YouTube ด้วยครับ คือจริงๆถ่ายไปแหละ แต่ยังไม่ได้ on
สกายก็จะมีซีรีส์ต่างหาก
ใช่สกายก็จะมีซีรีส์ด้วย ใช่ ได้ครับก็สกายนะครับก็ ถ้า IG ผมจำไม่ผิดนะสกายแฮชแท็กอะลองไปตามดูได้ครับ หรือไม่งั้นตามผมก่อนแล้วค่อยไปตามสกายก็ได้ เออ ออกแบบ joy ๆตลกตลกนะครับ ก็สกายเขาก็จะมีซีรีส์ของเขา Boxing Boxing ใช่ไหม <laughs> ใช่ครับฝากติดตามด้วย
ปิดท้าย
ก็ต้องบอกเลยว่าแค่นักแสดงก็น่าดูมาก ๆ เลยนะครับ เรื่องนี้เรื่องมูรูนะครับ ถ้าเข้าโรงแล้วนะครับ ฝากติดตามแล้วก็ฝากมาดูกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สนุกน่าดูเลย